การหยดเนี่ยเวลาปล่อยไปเนี่ยเขาจะหยดช้าลงนะเพราะว่า ระบบน้ำหยดงบห้าบาทแบบง่ายๆนะเห็นไหม นี่นะหยดลงมาติ้ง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 เลย แล้วเราก็ควบคุมเนี่ยด้วยวิธีการ เปิดปิดวาล์วนะ ก็ไปดูวิธีการทำกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะผมก็จะมาเจาะรู ฝาขวดน้ำอัดลมก่อนนะ ซึ่งการเจาะก็นี่ผมก็ใช้ตะปูสามนิ้วแล้วก็ จะใช้ ตัวควบคุมน้ำหยดซึ่งเป็น วาล์วแอร์ปั๊มนะปาตู้อย่างนี้นะ หาอะไรตอกก็ได้นะครับเพื่อที่จะประหยัดแรงนะ เรียบร้อยเดี๋ยวก็มาลองดูว่า เข้าดีไหม นี่นะ โอเคแน่นปึก อืม นี่นะ ส่วนด้านท้าย ใครจะเปิดแบบหมดก็ได้นะครับแต่ผมจะเปิดแบบไม่หมด เอาแค่ว่า พอมีที่เติมน้ำนะ เพราะว่าจะได้ช่วยลดการระเหยของน้ำไปด้วย น้ำจะได้ต้องไม่ระเหยเยอะ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะ ทำเสา นี่นะ อืม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์เอาละครับ ก็ทำการเติมน้ำนะ เอาเป็นว่าใส่ให้เต็มไปเลยนะครับ ลิตรกว่าๆหลังจากที่เราเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็เราก็ใช้มือควบคุมนะ หมุน ให้น้ำหยด ผมก็จะหมุนให้หยดก่อนนะครับ เนี่ย แล้วเราก็ดูว่า เราพอใจหรือเปล่า นะถ้าเราไม่พอใจเนี่ยเราก็ปรับใหม่ การหยดเนี่ยเวลาปล่อยไปเนี่ยเขาจะหยดช้าลงนะเพราะว่าการหยดอย่างนี้เนี่ยก็อาศัยแรงโน้มถ่วงด้วยเนี่ยปริมาณน้ำมากเนี่ยการหยดก็จะเยอะ ปริมาณน้ำน้อยการหยดก็จะน้อยลงด้วยนะอันนี้เนี่ยเมื่อเราทำแล้วเราก็ต้องลองเทสดูนะซึ่งเคยทำผมเคยทำแบบนี้เนี่ยสำหรับต้นไม้เล็กเนี่ย สามสี่ วันเนี่ยอยู่ได้สบายมากนะครับ ไม่เหี่ยวไม่ตายอันนี้ก็ต้องอยู่ที่เรามาปรับดู นะ โอเค ผมก็จะปรับ นี่นะ ให้หยดช้านิดนึง นี่นะ ก็ได้แล้วผมก็จะปรับให้หยดประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะรดน้ำบ่อยๆหรือว่า มีวางแผนที่จะไปนอกบ้านก็ทำเตรียมไว้นะครับสำหรับต้นไม้ของเราเราก็จะไม่ต้องห่วงว่าต้นไม้เราจะขาดน้ำนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกท่านและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ